สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะลำไยสิพาไปนาค่ะทุกคนนะคะ จากบ้านนะคะนี่ค่ะ เฮาก็สิไปนาเนาะค่ะทุกคน นาที่ลำไยเคยถ่ายทุ่งนาให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ว่าการเดินทางนะคะ จากบ้านไปฮอดนาเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้สองฝั่งทางนะคะก็สวยๆค่ะทุกคน มีนาข้าวนะคะ สองฝั่งทางค่ะทุกคนนะคะ บางหม่องเพิ่นก็กำลังตกกล้า กำลังเฮ็ดนาข้าวงามๆเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะที่เป็นน้ำนี่เขาเอิ้นหนองบ่อเด้อค่ะทุกคน นี่ที่เป็นน้ำขาวๆนะคะ ฝั่งขวามือของเฮานะคะทุกคน จะเป็นหนองบ่อนะคะ เพิ่นเอิ้นหนองบ่อค่ะนะคะ พอดีลำไยมาแต่ไปเบิ่งนาบ้านนาแสงนะคะ ลำไยก็เลยมาทางบ้านนาแสง เพื่อที่จะไปนาดงนะคะทุกคน เขาเอิ้นนาดงหรือว่านาห้วยกันเหลืองนะคะทุกคน นะคะ อันนี้ลำไยมาจากทางบ้านนาแสงนะคะ เพราะว่าลำไยไปเบิ่งนาอยู่บ้านนาแสง บัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งนาอยู่นาดงนะคะ หรือว่านาห้วยกันเหลืองนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เฮาก็สิแวะแล้วเด้อค่ะนี่ทุกคน ถ้าตรงไปก็จะเป็นบ้านดงเกษมนะคะ บ้านของลำไย อันนี้เฮาก็สิเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่สิเข้าไปนาแล้วเด้อค่ะ เมื่อกี้เป็นทางลาดยางมาค่ะ นี่จะเป็นทางคอนกรีตนะคะ ทางสิเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้ฝั่งขวามือเฮาก็จะเป็นศาลแม่แก้วนะคะทุกคน แม่บ้านแม่หลักแม่เมืองเฮานี่แหละค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะทุกคน ทางก็เริ่มยากแล้วเด้อค่ะ อันนี้ฝนตกแล้วใหม่ๆนะคะ ฝนตกแล้วบัดนี้ น้ำเพิ่นก็สิมีน้ำจักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่กี้แปนอยู่เด้อค่ะ พอดียามฝนบัดนี้ป่าก็เลยเริ่มรกค่ะทุกคน ฝั่งทางขวามือ เอ้ย ไม่ใช่ ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นเพิ่นขายยางนะคะ เป็นลานยางค่ะทุกคน เพิ่นก็สิขายแล้วแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็นัดกันมาแล้วก็เพิ่นก็สิมาขายอยู่หม่องนี้แหละค่ะ หม่องลานยางนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ยามเกี่ยวข้าวนะคะ เพิ่นก็สิเอาข้าวมาตากหม่องนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะของหมู่บ้านนะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นบ่อนะคะ บ่อน้ำเป็นหนองนี่แหละค่ะทุกคน เพิ่นสิขุดให้เป็นห้วยเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆ บ่อน้ำสาธารณะนะคะทุกคน คล้ายๆกับหนองบ่อนั่นแหละค่ะทุกคน เพิ่นก็ขุดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทางเริ่มยากแล้วเด้อค่ะบัดนี้ จากทางลาดยางแล้วก็ทางคอนกรีต อันนี้จะเป็นทางขี้ดินแดงค่ะทุกคนนะคะ ทางไปนาก็สิไกลแหน่จักหน่อยนะคะ สลับซับซ้อนไปนะคะ แต่ว่ารถก็ยังเข้าไปฮอดไปถึงค่ะทุกคน มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าทางเฮานี่สิยากส่ำใดค่ะ แต่อ้ายชัยก็คักค่ะทุกคน เพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่ยากนะคะ ไปได้เพิ่นว่าค่ะทุกคน เออ คันเพิ่นว่าไปได้ก็ไปได้ตั่วเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แล้วก็พาทุกคนมาท่องเที่ยว มาเที่ยวชมไร่ชมนานำกันไปเพลินๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้นานะคะ อันนี้เพิ่นเพิ่งน้ำท่วม เพิ่งฟื้นขึ้นเด้อนี่ค่ะนี่นะคะ นานะคะ อันนี้จะเป็นนาอาวกับอาลำไยนี่แหละค่ะทุกคน อาวกับอาแล้วก็ลุงกับป้านะคะเนาะ เป็นพี่น้องกันนี่แหละค่ะ นะคะ นะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ อันนี้ก็กำลังสิขึ้น อันนี้เขาเอิ้นว่าทางสิขึ้นไปโนนละฝ้ายนะคะ เขาเอิ้นว่าทางโนนละฝ้ายค่ะ แถวบ้านเพิ่นสิมีชื่อเด้อนะคะเนาะ แต่ละหม้อง นาโนนละฝ้าย ไร่โนนละฝ้ายนะคะ หนองบองซี้นะคะทุกคน อันสิเป็น สิขึ้นโนนละฝ้ายแล้วค่ะทุกคน เพิ่นเอิ้นว่านาโนนละฝ้ายหรือไร่โนนละฝ้ายแม่นไหมคะ อันนี้เพิ่นพาเอิ้นแต่น้อยนะคะ ลำไยก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังคือเอิ้นชื่อนี้ แต่ว่าเพิ่นอาจสิเอิ้นตามอิหยังก็แล้วแต่ละ เราก็บ่รู้เนาะค่ะ เพิ่นพาเอิ้นนะคะ ไร่โนนละฝ้ายนะคะ นี่ค่ะ กำลังสิขึ้นไปแล้วนะคะ เพิ่นก็สิเป็นโนนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่สมัยแต่กี้นะทางนี้เพิ่นสิเป็นทางแบบเป็นหลุมลึกลงไปน่ะแหมค่ะทุกคน คือจั่งทางไปนาสมัยเก่าก่อนเราน่ะแหมค่ะ ที่ว่าตอนลำไยยังจำได้อยู่ตั้งแต่น้อยๆ เพิ่นสิเป็นหลุมลึกลงไปนะคะ ทางเทิงนี่ก็สิเป็นไร่นะคะ เป็นไร่นะคะ แล้วก็ขี่รถไถน่ะแหมค่ะทุกคน รถไถเดินตาม แล้วเพิ่นก็สิมีเรือนรถไถน่ะแหมค่ะ เราก็ขี่ไป พ่อก็เป็นคนขับรถไถนะคะ แต๊กๆๆๆไปซั่วสิฮอดนาค่ะทุกคน นั่งชมนกชมน้อยชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ แต่คนแต่กี้นะ ซุมื้อนี้ก็ไคแหน่ เพิ่นสะดวกสบายนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ขี่ มีรถยนต์นะคะ มีรถกระบะขี่ ก็คือฮอดนาเร็วนะคะ แต่แต่กี้นี่ โอ้ ย่างไป ลางเทื่อก็ขี่จักรยานนะคะ มอเตอร์ไซค์นี่คือเดินสุดแล้วค่ะทุกคน สมัยแต่กี้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโนนละฝ้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นเอาดินมาถมขึ้นเด้อนี่ค่ะ อันทางแต่สมัยแต่กี้นี่หม้องนี้สิเป็นสูงสูงเลยเด้อค่ะ ทางข้างล่างนี่ก็สิเป็นบวกเป็นลง คือจั่งทางไปนาสมัยแต่กี้หั้นล่ะค่ะทุกคน ที่เป็นหลุมลงนะคะเนาะ เป็นทางแบบ เพิ่นเอิ้นว่าทางพวกควายพวกงัวเพิ่นย่างน่ะแหมค่ะทุกคน คนเลี้ยงงัวเพิ่นย่างเนาะค่ะ ย่างไปย่างมาเพิ่นก็สิเป็นหลุมลึก ก็สิมีรถไถรถหยังค่ะแล่นแบบว่าตามทางซี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็สิฮอดแล้ว อันนี้เป็นโนนนะคะ โนนน้อยๆนี่ หม้องโค้งนี่ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าโนนละฝ้ายนะคะทุกคน ไร่โนนละฝ้ายค่ะ นี่ค่ะ นะคะ มาชมนะคะนำกันนะคะ นี่ก็ อันนี้ก็สิฮอดไร่ลำไยแล้วค่ะทุกคน นี่ไร่ลำไยจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะทุกคนนะคะ อันนี้คือเอิ้นว่าไร่โนนละฝ้ายเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นป่ายางนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะนี่นะคะ ป่ายางงามๆเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้น้องสาวเพิ่นกรีดนะคะน้องนกน้องนกเก่งเก่งเลยค่ะทุกคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไร่ยางนะคะยาวไปเลยค่ะนี่อันนี้ไร่ยางลำไยยาวไปฮอดพี้จนสุดเลยนะคะทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นนานะคะนาอ่าวซานนะคะทุกคนนี่อยู่ฝั่ง ขวามือคือกันค่ะทุกคน ฝั่งขวามือนะคะ นี่ค่ะข้าวเพิ่นงามเด้อค่ะทุกคนนี่ ข้าวอ่าวซานนะคะส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดแถวนี้แถวนาโนนนี่ค่ะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นข้าวดอเนาะค่ะ ข้าวดอ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะสองข้างทางหรือระยะทางเรื่อยๆนี่เพิ่นก็สิมีเป็นเฮ็ดเป็นบ้านหลังน้อยๆเด้อค่ะคือจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็สิมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะทุกคนนี่ ลำไยว่าดีเดะค่ะเวลาลำไยกลับมาอยู่บ้านลำไยก็สิมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนนี่ มาปลูกเรือนปลูกหยังปลูกเขาเอิ้นว่าเป็นเถียงนาน้อยนะคะ อยู่ไร่อยู่นานะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็สิ เลี้ยวสิไปทางตรงก็ได้หรือว่าสิเลี้ยว ไปก็ได้ค่ะนี่อ้ายชายก็เลยว่าให้เลี้ยวมาทางนี้นะคะ เลี้ยวมาทางนี้นะคะไปได้หลายทางค่ะทุกคน ทุกคนมื้อนี้ทางเริ่มยากแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่นตกเนาะค่ะฝนตกดีดีแหมค่ะมาบ้าน นี่ค่ะ ฝั่งขวามือนะคะก็ยังเป็นนานะคะนาอ่าวซานนะคะ ต่อไปก็เป็นสวนยางเพิ่นนะคะทุกคนนี่ค่ะ โอ๊ยทุกคน <laughs> ถนนหนทางนะคะแต่ว่าพอดีเพิ่นเอาดินมาใส่ใหม่น่ะค่ะทุกคนก็เลย ยากจักหน่อยแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าดินเพิ่นบ่ทันได้แก่นน่ะแหมค่ะ แต่ว่าแต่กี้น่ะ ทางเพิ่นดีอยู่เดะค่ะเป็นทางขี้หินนะคะขี้หินแห่น่ะแหมค่ะ บัดนี้เพิ่น เอาดินมาใส่นะคะบ่ทันได้แก่นคัก ฝนตกมาค่ะพอดีเลยบัดนี้ก็เลยเละแหน่จักหน่อยนะคะแต่ว่าอ้ายชายบอกว่าไปได้เพิ่นว่านะคะทุกคน <laughs> ไปได้ก็ไปได้เนาะค่ะทุกคนพอดีแล้วเราก็มานี่ล่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะมาแบบผจญภัยนำไปนำกันค่ะแบบว่าเอารถยนต์มานานะคะมาไร่มานา เออ อ้ายชายว่าบ่เป็นหยังนะคะ ลำไยก็แฮ่งมักอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะมาไร่มานานี่ล่ะค่ะทุกคน เพิ่นก็มีอั่นไฟฟ้าพร้อมเดะค่ะนี่ไฟฟ้าต่อมาฮอดพี้เลยค่ะทุกคนนี่ก็สะดวกสบายเนาะค่ะถ้าไผสิปลูกเรือนปลูกหยังอยู่นำไร่นำนาเนาะ ถ้าลำไยมาบ้านก็สินี่ล่ะค่ะมาอยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดเถียงนาน้อยน้อยนะคะทุกคน เฮ็ดเถียงนาน้อยน้อยแบบ อยู่นะคะเนี่ยแล้วก็ตรงนู้นนะคะทุกคนจะเป็นนาหนูแดงเด้อค่ะนี่ที่เราเลี้ยวไปเนี่ยสีฟ้าๆนะ อันนั้นจะเป็นคอกควายเพิ่นเนาะค่ะนี่ สีฟ้าที่เราเลี้ยวไปน่ะคอกควายนะคะ สิตรงไปก็ได้หรือว่าสิเลี้ยวซ้ายก็ได้ค่ะทุกคน อันนั้นนาหนูแดงเดี๋ยวลำไยสิพาไปเบิ่งอยู่ค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาอีกค่ะนี่ทุกคนนี่ โอ้ ทุกคน <laughs> อ้ายสิไปรอดบ่น้อนี่ค่ะทุกคน นี่แหมค่ะ เพิ่นเอาดินมาใส่ใหม่ๆ นี่แหม สิไปได้บ่น้อค่ะ แล้วฝนตกใหม่ๆ แล้วใหม่ๆ แหมค่ะ ถ้าเพิ่นบ่เอาดินใส่น่ะ สิแข็ง ทางสิแข็งสิหยังน่ะ มันก็มาง่ายนะคะ อันนี้เพิ่นเอาขี้ดินใส่พอดีพอดีนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีเทิงป่ายาง มีเทิงนาข้าวนะคะ แต่กี้อยู่ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวามือลำไย แต่กี้ก็เป็นนานั่นล่ะค่ะทุกคน พอดีเพิ่นก็เลยเฮ็ดไปเป็นสวนยางนะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าว ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นข้าวดอนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ น้ำนะคะ น้ำล้นคันไถนานะคะ ล้นมาถนนเนาะค่ะ เห็นบ่คะนี่ เป็นฮอยรถนะคะ ฮอยรถไป นี่แหมค่ะทุกคน เพิ่นเอาขี้ดินมาใส่น่ะแหม บัดนี้พอเราไปแล้วน้ำเพิ่นล้นนะคะ อ้ายชายก็ยังไปได้เสยค่ะทุกคน <laughs> แต่กี้หม่องนี้ก็เป็นทางแบบว่า เป็นน้ำตลอดเลยเด้อค่ะ แต่กี้พ่อเพิ่นขี่รถไถนะคะ แต่ว่ารถไถนี่เพิ่นสิเป็นรถไถตีนตะขาบน่ะแหมค่ะทุกคน เพิ่นก็สิไปได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮียนรถยู้น่ะ ก็ไปได้เลยเด้อค่ะ ค่อยๆ ขี่ไปนะคะทุกคน ค่อยขี่ไป ลำไยก็มักแล้วค่ะ เล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเอาไปนั่งท้ายรถ รถไถน่ะแหมค่ะทุกคน รถเฮียนยู้ รถไถน่ะแหม แล้วก็เอานั่งหย่อนขาลงไป ไปเล่นน้ำน่ะแหมค่ะทุกคน พ่อก็ขับค่อยๆ ขับรถไถช้าๆ เนาะค่ะเนาะ ผู้ลูกสาวก็นั่งอยู่ท้ายรถ แล้วก็เอาขาหย่อนลง แล้วก็ได้เล่นน้ำน่ะแหมค่ะทุกคน โอ้ย มีความสุขเนาะค่ะ แต่กี้แหม คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยค่ะทุกคน ลำไยนะ เอ้ย คิดฮอดบรรยากาศนะคะ ตอนชีวิตเป็นเด็กน้อยเนาะ เป็นชาวไร่ชาวนาเฮานี่ โอ้ย มีความสุขค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฮอดแล้วนะคะ นี่สิฮอดนาลำไยละ ไปฮอดป่ายูคานี่ก็แม่นละค่ะ นาลำไยจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ ถ้านี่เลยป่ายูคานี่เพิ่นบ่ได้เอาดินมาใส่นี่ค่ะทุกคน ดินเพิ่นก็สิแข็ง เห็นบ่คะนี่ พอเพิ่นบ่ได้เอาขี้ดินมาใส่ใหม่นะ ทางเพิ่นแก่นแล้วเนาะค่ะนี่ เห็นบ่คะ เพิ่นก็สิแข็งแล้วก็แล่นไปได้สบายนะคะทุกคน เด้ ฮอดแล้วนะคะทุกคนนี่ ฮอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย งามคักค่ะทุกคนนี่ค่ะ ข้าวนะคะ มาเบิ่งหม่องที่อ้ายชายหว่านนะคะ กับลำไยหว่าน กับพ่อกับแม่หว่านนะคะ โอ้ย งามคักค่ะทุกคน แบบอยากมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกให้พ่อกับแม่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งนะคะทุกคน โอ้ย ข้าวงามคักค่ะทุกคน ข้าวงามเขียวแบบสวยมากเลยค่ะ ออนซอนแฮงค่ะทุกคน ปีนี้ข้าวงามแฮงเนาะค่ะเนาะ ก็คือพ่อกับแม่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่ บัดนี้ลำไยก็บักคักใจอยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งแบบว่าผลงานเจ้าของน่ะแหมค่ะทุกคนว่า โอ้ย เราหว่านข้าวนี่ เพิ่นสิเกิดแล้วสิงามส่ำใดน้อ หรือจั่งใดน้อ เราก็อยากรู้เนาะค่ะว่าเรานี่เฮ็ดนาเป็นบ่ หว่านข้าวมันแตกหยังหยังบ่ จั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคน สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลำไยก็ย่างมาเนาะค่ะนี่ จากเถียงนานะคะ เถียงนาที่ลำไยเคยถ่ายให้เบิ่งล่ะ เถียงนาร้างๆ นะคะ <laughs> อ้ายชายกับน้องภูผาค่ะทุกคน โอ้ เพิ่นอยากใส่เบ็ดแรงค่ะ ว่าอยากใส่เบ็ดว่าซั้น โอ้ย เบ็ด ปลาก็บ่ค่อยมีดอกค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นสิเป็นนาเทิงโคกเนาะค่ะ นาเขาเอิ้นว่าหยัง ฝั่งนี้สิเทิงโคก บ่คือนาฝั่งทางห้วยนะคะ แต่ปลาซุมื้อนี้ก็หายากล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นแห้งแล้งนะคะ แล้วก็แบบว่าเวลาคนหากินหาหยังเพิ่นก็หาคักหาแหน่น่ะแหมค่ะทุกคน หาเอาลูกปูลูกปลา หาเอาทุกอย่าง หาจนเขาเอิ้นว่าแถวบ้านเอิ้นดับแนวเบิดค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นว่าหาคักหาแหน่จนว่าปลาดับแนวเบิดเนาะค่ะเนาะ พวกปลา พวกหอย พวกหยัง อีกะปงอีกะปูจั่งซี้นะคะ หาหลายจนว่าดับแนวเบิดนะคะทุกคน บ่ค่อยมีแล้ว บ่คือสมัยน้อยน้อยเนาะค่ะ สมัยน้อยน้อยนี่ของกินหลายหลายค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลำไยก็ถ่ายนำไร่นำนานะคะทุกคน ออนซอนค่ะทุกคน ออนซอนแรงนะคะ เห็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ข้าวเขียวขจีนะคะ มาสูดอากาศแบบ โอ้ย อากาศดีมากค่ะทุกคน น้ำก็เต็มไร่นาพอดีพอดีค่ะทุกคน บ่ได้ว่าหลายนะคะ แล้วก็บ่ได้ว่าน้อย ก็พอดีพอดี ข้าวงามๆ นะคะ สวยๆ นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นต้นอันนั้นเด้อค่ะทุกคน ต้นเฮ็ดไม้กวาดน่ะแหมนี่ ลำไยลืมชื่อว่าเพิ่นชื่อต้นอิหยังนะคะเนาะ เพิ่นสิตัดแล้วก็เอาไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นไม้กวาดน่ะแหมค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ต้นนายอก หญ้าดอกขิวนะคะ เพิ่นเอิ้น <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีคักค่ะทุกคน นำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ ถ่ายแต่ละมุม อันนี้ก็จะเป็นต้นหญ้านะคะ ดอกไม้งามๆ เนาะค่ะทุกคน โอ้ย เบิ่งเพลินๆ เลยค่ะ ค่ะ ดอกนายดอกหยังนะคะ ถ่ายกับไร่ใน นำไร่นานะคะ โอ้ย แบบงาม อิหยังก็งามเบิดค่ะทุกคน สำหรับคนเฮาที่แบบว่าจากนาจากแบบบ้านเกิดเฮามาโดนน่ะ พอมาเห็นจั่งซี้แล้วนะคะ สิออนซอน สิแบบว่า โอ้ย แบบมีความสุขนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาจากบ้านจากเมืองเฮาน่ะมาโดน บ่ค่อยได้อยู่บ้าน สำหรับคนที่เพิ่นอยู่นี่อยู่แล้ว เพิ่นก็สิชินนะคะ เพิ่นก็สิว่าธรรมดาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮานี่แบบโดนๆ เฮามาเทื่อ เฮา โอ้ย มีความสุข เห็นไร่เห็นนา ตั้งแต่เราน้อยน้อยเราก็คิดถึงภาพบรรยากาศตอนเราเป็นเด็กน้อยว่ามันเป็นแบบความทรงจำนะคะมองไปหม้องใดก็เป็นความทรงจำของเราจั่งซี้แหมค่ะทุกคนเหลียวไปหม้องนั้นก็โอ๊ยทรงจำตอนนั้นกำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ฝั่งนี้ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวตอนนี้กำลังดำนา ลกกาอิหยังจั่งซี้แหมค่ะมันเป็นแบบเพราะว่าลำไยแบบผูกพันนะคะผูกพันนำบ้านเป็นผูกพันกับทุ่งไร่ทุ่งนาแบบมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าลำไยชีวิตลำไยตั้งแต่น้อยนี่วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิไปแต่ไร่แต่นาอย่างเดียวค่ะทุกคนเฮ็ดเป็นบ่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไปได้ตลอดนะคะทุกคนเพิ่นก็พาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะพ่อกับแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าร่างกายลำไยก็บ่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าก็เฮ็ดได้นำเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮ็ดได้บ่หลายจั่งซี้แหมค่ะทุกคนถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ก็เฮ็ดเป็นนะคะเฮ็ดไปได้เรื่อยๆนะคะทุกคน ถามว่าเฮ็ดหนักหนักจั่งซี้ก็เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นน่ะค่ะคันมาอยู่บ้านก็สิช่วงแรกก็สิต้องหัดก็สิอาจสิเมื่อยแหน่จักหน่อยนะคะพอเราลึงเราอันนี้แล้วเราก็ไปได้เองของเรานะคะทุกคนคนเรามันก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะแบบว่าเฮ็ดให้เข้ากับบรรยากาศเขาเอิ้นว่าหยังก่อน้อให้ต้องปรับเขาเอิ้นว่าหยังก็ลำไยก็คิดบ่ออก
เป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles> ต้องปรับให้เข้ากับตรงนั้นตรงนี้นะคะ
สนุกไหม
มันก็ต้องใช้เวลาจ้ะค่ะทุกคน เอ้ย อันลุงกับหลานแหมค่ะทุกคนไปนำกันดีดีค่ะอันนี้ต้นอีพุกเด้อค่ะนี่ทุกคนนี่ต้นอีพุกนะคะเกิดหลายอยู่เดะต้นอีพุกเนาะค่ะกินได้เดะค่ะทุกคนเอาไอ้ลำเพิ่นน่ะค่ะปอกออกคล้ายๆแกงบอนนั่นล่ะค่ะทุกคนลำเพิ่นนะคะเราก็กินแซ่บๆนะคะของอยู่ของกินหลายค่ะทุกคนนะคะพู้นน่ะโอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ภูผา
หันหน้าใส่
หันหน้าหาไปยาย
ดูดูอะไรนะยิ้มแล้วยิ้มยิ้มอยากจะไปเป็นดาราดิจะได้ตังค์ไหม
โอ้อาภูผาน่ารักจังเลย
เอาภูผาจ่อยจังเลยจ่อยบ่ภูผาจ่อยอยู่
ดูลิงสิ
ปักโบกด้วยลูกไม่ได้นอนนะลูก